สส.ฝ่ายรัฐบาลเสนอวิธีแจกเงิน 5,000 ใหม่ ใครมีไม่ถึงแสนเอาไปเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าว ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะสส.พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ได้มีการเสนอทางรัฐบาลให้มีการเปลี่ยน เกี่ยวกับวิธีแจกเงิน ว่าวิธีทางรัฐบาลแจกอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ว่ามันช้าเสียเวลา และก็เปลืองทรัพยากร ไหนจะต้องมาลงทะเบียน มาตรวจสอบ แล้วก็ยังรวมถึงการคัดค้าน การท้วงติงอีกนะคะ ว่าไม่ให้ความยุติธรรม ว่าทำไมคุณสมบัติเหมือนกัน คนหนึ่งได้อีกคนหนึ่งไม่ได้นะคะ หรือทำไมคนที่รวยกว่า แต่ดันได้รับสิทธิ์ คนที่จนกว่าทำไมไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ แล้วคนที่เป็นแรงงาน แม้กระทั่งพระยังได้รับความเดือดร้อน แต่ก็ไม่มีช่องทางใดช่วยเหลือเลยนะคะ เรามาฟังรายละเอียดของข่าวกันเลยค่ะ เทพไท สส.ประชาธิปไตย ชงรัฐบาล เปลี่ยนวิธีแจก 5,000 เยียวยาโควิด 19 ให้คนไทยทุกคน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เอาเกณฑ์คนมีเงินในบัญชีไม่เกิน 100,000 บาท เมื่อวันที่ 12 เมษายน นายเทพไท เสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปไตยกล่าวถึงโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะ เพื่อเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ของรัฐบาลว่าถ้าดูตัวเลขจากผู้ลงทะเบียนทั้งหมด 25 ล้านคนนะคะ ทางกระทรวงการคลังต้องคัดกรองและแยกแยะออกเป็นแต่ละประเภทตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้ ให้เหลือเพียง 9 ล้านคนนะคะ แม้ว่ากระทรวงการคลังได้กำหนดประเภทอาชีพผู้ได้รับการเยียวยาที่ชัดเจนแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีอีกหลายอาชีพที่ตกหล่น ไม่เข้าเงื่อนไข แต่ได้รับผลกระทบ จึงออกมาเรียกร้องตามที่เป็นข่าว เช่นกลุ่มคนขับสามล้อ กลุ่มดารานักแสดง กลุ่มศิลปินพื้นบ้าน กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มอสม.กลุ่มพระภิกษุสงฆ์ และกลุ่มอื่นๆอีกหลายกลุ่ม จึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับรัฐบาลเลือกปฏิบัติต่อคนไทยในบางอาชีพ คนที่ถูกคัดกรองออกอีกจำนวน 16 ล้านคนนะคะ ย่อมเกิดความไม่พอใจ รัฐบาลอย่างแน่นอนจึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรม อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จึงทำให้มีการออกมาเรียกร้องทวงถามความเป็นธรรมอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ กระทรวงการคลังก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบและอธิบายเหตุผล ให้เป็นที่พอใจได้นะคะ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและเลือกปฏิบัติกับกลุ่มอาชีพบางอาชีพ จึงอยากเสนอแนวทางแก้ไขให้กับรัฐบาล ในการเยียวยาผู้คนได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ โดยไม่เลือกสาขาอาชีพ แต่จะเน้นถึงผู้ได้รับความเดือดร้อน ที่ไม่มีอันจะกิน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยขอเสนอให้รัฐบาลเยียวยาให้กับคนไทยทุกคน เดือนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ซึ่งใช้วงเงินงบประมาณใกล้เคียงกัน โดยมีการกำหนดคุณสมบัติดังนี้ 1. เป็นคนไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งโตพอที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ และต้องหารายได้เลี้ยงชีพด้วยตนเอง 2. เป็นคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากในธนาคารต่างๆ รวมยอดเงินทุกบัญชี มีไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีเงินเก็บไม่มากพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในเวลา 6 เดือน 3. เป็นคนไทยที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ไม่มีเงินเก็บสำหรับการเลี้ยงชีพ และไม่มีรายได้พอที่จะฝากเงินกับธนาคารได้ ถ้าหากว่ารัฐบาลใช้หลักเกณฑ์ 3 ข้อนี้ และใครมีคุณสมบัติตามเงื่อนไขนี้ รัฐบาลก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้นั้นได้ทันที ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการคัดกรองคุณสมบัติ ให้เสียเวลาของราชการ เพราะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว โดยการตรวจสอบรายชื่อจากทะเบียนราษฎร์และบัญชีเงินฝากกับธนาคารต่างๆภายในประเทศ ที่มีระบบออนไลน์หรือเครือข่ายเชื่อมต่อกัน จะไม่มีการถกเถียงหรือข้อสงสัยในเรื่องข้อมูล คุณสมบัติความเหลื่อมล้ำของผู้ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาลอย่างแน่นอน จึงอยากเสนอให้รัฐบาลเปลี่ยนวิธีการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ หรือผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะ ของรัฐบาลเสียใหม่ และยังไม่สายเกินไปที่จะทบทวนวิธีการเยียวยาดังกล่าว ซึ่งส่วนตัวเห็นด้วยและสนับสนุนให้มีการเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ยากไร้ทุกคนให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้อย่างเต็มที่ นายเทพไทกล่าว และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับฟังและรับชม ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ